สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ 24 นะคะ 24 ตุลาคม 2566 นะคะ วันนี้นะคะมา รีวิวรถอีแต๋นคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ พอดีเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนี้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวให้มาดูรอบคันนะคะพอดีจะรีบไปส่งรถลูกค้านะพอดีกลัวจะกลับมาไม่ทันรีวิวให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบเร็วๆเลยนะคะ พื้นประมาณนี้นะคะ ข้างหน้าประมาณนี้เลยนะคะ แหนบโช้คยาง นี่นะคะ อันนี้ถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูนะคะ เผื่อลูกค้าสนใจก็ ทักมาสอบถามได้ อันนี้เป็นเปลี่ยนเป็นเบรกน้ำมันให้แล้วนะคะ2ล้อหลัง 39,000 บาทนะคะ ราคาเฉพาะโครง นี่นะคะ แต่แบบเร็วๆเลย ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่มีระบบไฟนะคะลูกค้า ยาวอยู่ประมาณ2เมตร2เมตร80นะคะ ประมาณนี้ โอเค นี่นะคะ สนใจทักมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ